มาต่อกันที่กรณีหญิงคนหนึ่งครับคุณแม่ป่วยหนักใกล้ที่จะเสียชีวิตเธอเองก็เลยส่งข้อความผ่านทางไลน์ไปลางานกับหัวหน้างานซึ่งหัวหน้าก็ไม่อนุญาตให้ลาจนสุดท้ายคุณแม่ของเธอนั้นก็เสียชีวิตหัวหน้าก็ยังไม่ลาอีกนะครับและยังบอกด้วยว่าหากเสร็จธุระแล้วก็ให้กลับมาเขียนใบลาออกนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านโรงแรมต้นสังกัดก็มีการพักงานผู้จัดการคนดังกล่าวแล้วนะครับขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมที่จะเรียกทุกฝ่ายเข้าให้ข้อมูลในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ นี่เป็นข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ที่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมหรูในจังหวัดนครราชสีมาได้นำมาเผยแพร่เอาไว้ครับ โดยเธออ้างว่าเป็นการพูดคุยกับหัวหน้างานเพื่อขออนุญาตลางานครับเพราะว่าคุณแม่ป่วยหนักแต่ว่าหัวหน้ากลับไม่ให้ลาครับ หลังจากนั้นเธอได้แจ้งว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้วครับแต่หัวหน้าก็กลับถามเธอว่าจะลาออกใช่ไหมและยังบอกให้มาเขียนใบลาออกหลังทำธุระเสร็จอีกด้วยครับ หลังข้อความดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยครับส่วนในแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter #พี่กบซึ่งก็ถูกว่าระบุเป็นชื่อหัวหน้าของผู้หญิงคนนี้ได้ขึ้นเทรนด์ครับติดเทรนด์กันพร้อมๆกับแฮชแท็กเรื่องของการลางานด้วย ขณะเดียวกันยังพบว่า Facebook แฟนเพจของสถานที่ทำงานของหญิงทั้งคู่โอ้โหคุณผู้ชม
ครับ
ทัวร์ลงอย่างหนักเลยฮะ
โอ้
หลายคนเนี่ยเรียกร้องให้มีการตรวจสอบครับก่อนที่ต่อมาเนี่ยทางเพจจะปิดคอมเมนต์ไป ส่วนบรรยากาศงานศพแม่ของหญิงคนดังกล่าวช่วงเย็นวานนี้ครับมีนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์มาร่วมงานด้วยพร้อมกับบอกด้วยว่าหลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รายงานข้อมูลให้ทราบเบื้องต้นก็เลยมาร่วมแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้และทราบว่าทางตัวแทนสถานประกอบการที่หญิงคนนี้ทำงานอยู่ก็ได้เดินทางมาร่วมวางพวงหรีดและแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับรวมถึงมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายแล้วครับ
ตอนนี้ทั้งครอบครัวและก็ทาง กิจการเองก็ได้พูดคุยแล้วก็เข้าใจกันแล้ว ซึ่งก็ แสดงว่าทุกฝ่ายก็มีความสบายใจและที่สำคัญก็ ทางจังหวัดเอง เห็นความว่องไวของเจ้าหน้าที่กับทุกฝ่ายที่ได้สื่อสารกันอย่างเข้าใจ เราก็ ให้ยึดหลักระเบียบกฎหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเรื่องความเป็นคนไทยที่ต้องเห็นอกเห็นใจกันนี่สำคัญทำให้เรากิจการก้าวหน้าแล้วก็บุคลากรก็มีความสุข
ขณะที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งของโรงแรมที่หญิงคนดังกล่าวทำงานอยู่ก็บอกกับนักข่าวของเรานะครับว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่โรงแรมดังกล่าวแล้วแต่ว่าไม่พบผู้บริหารโดยรับแจ้งว่าเดินทางไปร่วมงานศพของแม่พนักงานคนดังกล่าวที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยออกหนังสือเชิญให้นายจ้างมาชี้แจงในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ครับ
พนักงานตรวจแรงงานก็เลยได้มีหนังสือเชิญพบนะครับให้นายจ้างเนี่ยมาให้ข้อเท็จจริงกับพนักงานตรวจแรงงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะ ในวันจันทร์ ที่จะถึงเนี่ยนะครับเวลา 10 โมงเช้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับโดยในวันนั้นก็จะ มีรายละเอียดในเรื่องของการลา อยู่ด้วยว่าข้อบังคับกำหนดยังไง
สำหรับประเด็นเรื่องข้อกฎหมายแรงงานเนี่ยมีความเห็นจากทนายความออกมาหลากหลายคนทีเดียวนะคะหนึ่งในนั้นก็คือทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยนายจ้างอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานตามมาตรา 34 ค่ะ โดยพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 เนี่ยในส่วนของพรบแก้ไขเพิ่มเติมปี 62 ในมาตรา 34 บอกค่ะว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ลากิจได้ไม่น้อยกว่าปีละ 3 วันทำงานโดยได้รับค่าจ้างแต่หากลามากกว่านี้ก็สามารถลาได้ในกรณีที่มีความจำเป็นแต่จะไม่ได้รับค่าจ้าง Leave without pay อย่างเงี้ยค่ะที่เราเรียกกันเนี่ยลองไปฟังชัดๆจากทนายเดชาค่ะ
ครับ
แม่จะตายนี่จำเป็นไหมครับ ตายแล้วไม่ใช่ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะ ไม่ใช่งานแต่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แม่ของลูกจ้างจะตายหัวหน้างานหรือนายจ้างเนี่ยก็ต้องไปอนุญาตให้เขาลา ไม่ต้องไปปฏิบัติตามขั้นตอนอะไรแล้วครับไม่ต้องรออนุมัติไม่ต้อง ที่ผ่านมาศาลฎีกาเนี่ยก็เคยตัดสินคดีประเภทที่ว่า ลาไปดูแลลูกป่วยแต่นั้นดูแลเป็นปีไอ้เป็นเดือนอันนั้นก็ถือว่าทิ้งงานอันนี้แค่วันสองวันไม่ต้องอนุญาตให้เขาลา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีความเป็นคนไม่มีความเป็นมนุษย์ไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การกระทำดังกล่าวคือการ
ทนายเดชายังบอกค่ะว่าถ้าลูกจ้างต้องลาออกจริงเนี่ยจะถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
บอกเลิกสัญญาจ้างดังนั้นเมื่อบอกเลิกสัญญาจ้างโดยไม่มีเหตุอันสมควรไม่มีเหตุ ก็ต้องชดใช้
ต้องจ่ายค่าชดเชยจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างตามกฎหมายมาตรา
นะต้องชดใช้ จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานมาตรา 118 และถือ
118 ด้วย
พีมาเมื่อวานนี้
เป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมต้องชดใช้
เช่นเดียวกับทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่าเรื่องนี้ต้องมองสองมุมนะ
มาดูกันหน่อยซิมันมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งมันมีคนแชร์ไปตั้ง 30,000 กว่าแชร์เป็นสาวชาวเอาตรงๆถ้าคุณไม่ออกมาชี้แจงไม่ออกมาอธิบายว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ฟังเหตุผลจากทั้งนายจ้างด้วยค่ะ
หรือลูกจ้างคนนี้ลาหยุดเป็นประจำอยู่แล้วจนนายจ้างไม่ไหวก็ออกมาพูดเราจะได้เข้าใจในมุมของนายจ้างคือผมเชื่อว่า เราไม่ได้ ไปทำให้นายจ้าง รถทัวร์ที่กำลังไปลงนายจ้างก็อยากให้ฟังนายจ้างอธิบายก่อนมันอาจจะมีเหตุผลบางเหตุผลก็ได้เช่นลูกจ้างคนนี้อาจจะชอบหยุดบ่อยเป็นต้นเพราะว่าคนเราเวลามันพูดเวลามันโพสต์ มันก็จะโพสต์ในมุมของตัวเองใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องนี้กันต่อไปแต่อย่างไรก็ตามลากิจสามารถลาได้ไม่เกิน3อย่างต่ำ3วันต่อปี
วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นแบบนี้เรื่องนี้ก็เลยถึงหูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วนะคะมีรายงานว่านายสุชาติชมกลิ่นค่ะได้สั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะโดยนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเปิดเผยว่าได้สั่งการให้พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทางโรงแรมเนี่ยได้ออกหนังสือขอโทษกับเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วใจความสำคัญระบุว่าได้มีคำสั่งพักงานพนักงานคนดังกล่าวและสอบสวนพฤติกรรมแล้วพร้อมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและพร้อมให้การสนับสนุนครอบครัวของพนักงานที่แม่เสียชีวิตเพื่อให้สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างเข้มแข็งโดยขอเป็นกำลังใจและพร้อมยืนหยัดเคียงข้างทุกสถานการณ์และย้ำด้วยค่ะว่าความเป็นอยู่ที่ดีของเพื่อนร่วมงานและพนักงานทุกคนคือหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กรค่ะ
ครับซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันน่าสนใจคือถ้าเราไปดูตัวบทกฎหมายจริงๆเนี่ยทนายรณรงค์ก็ออกมาพูดไว้น่าสนใจเหมือนกันคือ
ครับ
ถ้าเป็นการลากิจที่ระบุตามกฎหมายเนี่ยนายจ้างจะต้องอนุมัติก็ถึงจะลาได้ดังนั้นการส่งข้อความไลน์ไปหาเนี่ย
ครับ
คือถ้ายังไม่ได้อนุมัติก็อาจจะลาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าลานะครับวันเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้า3วันติดต่อกันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อนายจ้างไม่ได้มาบอกนายจ้างนี่นายจ้างถึงขั้นที่จะให้ออกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกฎหมายที่ส่วนหนึ่งเราเองก็ต้องควรรู้เหมือนกันนะครับเวลาที่จะลาจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ
แต่ถ้าฟังในมุมของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยท่านก็ให้ความเห็นน่าสนใจนะครับคือเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของระเบียบก็ชัดเจนแต่เรื่องของวัฒนธรรมองค์กรการอยู่ร่วมกันในสังคมอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันการคุยกันระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้จัดการระดับผู้จัดการระดับหัวหน้างานเนี่ยนะครับคุยกันยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงต้องไปดูประวัติการลาว่าเคยลาเยอะหรือเปล่าหรือมีประวัติอะไรแบบนี้ด้วยหรือไม่ก็ต้องฟังความทั้งสองฝั่งด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นสะท้อนได้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะนำไปสู่อะไรบางอย่างได้เช่นเดียวกันเกี่ยวกับการจ้างงานนะครับ
ครับ